านค่ะ คุณผู้ชมค่ะ ไปอีสานไปติดตามบรรยากาศเนาะที่ขอนแก่นเนาะ
อืม
ขอนแก่นเนี่ยเขามีงานยิ่งใหญ่ด้วยค่ะ สื่องานก็คือสีฐานเฟสติวัลบุญสมมาบูชาพญานาคปี สองพันยี่สิบสี่แหมเรียกว่าคึกคักเหมือนกันนะคะ คืนนี้จะเป็นอย่างไรแต่ว่าไปดูบรรยากาศทั้งวันวันนี้ก่อน
เอาเว้าเว้าภาษาอีสานให้มันตลอดแหม่
อ่าสิโยนเข้าไป
เออไปขอนแก่นไปอีสานก็เว้าให้มันตลอด
ยานอ่านยานเอินซื้อ
ผู้สื่อข่าวซื้อหยังก็เว้าเพิ่นภาษาอีสานตัว
อายอ่านเบิ่งที่ล่ะ
อ่า
อ่า
จังไดอ่ะ
สิทธิกรจันทสาร
น้องสิทธิกรจันทสารนั่นน่ะ <laughs> ก็เว้าบ่เว้าบ่ถือตี
บอกว่าถึก
เว้ย
คุณสิทธิกรจันทสาร
เชิญครับ
ครับคุณกำภูคุณรัชนีครับมาติดตามบรรยากาศงานลอยกระทงที่จังหวัดขอนแก่นครับโดยเฉพาะจุดที่ผมยืนรายงานอยู่ณขณะนี้อยู่ภายในบึงสีฐานในมหาวิทยาลัยขอนแก่นครับอยากเรียนเชิญเพื่อนๆที่อยู่บริเวณแห่งนี้เดินทางมาร่วมสืบสานประเพณีงานลอยกระทงครับหากพลาดในปีนี้ต้องรอถึงปีหน้าเลยครับ สีฐานเฟสติวัลบุญสมมาบูชานาคประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ที่มหาวิทยาลัยขอนแก่นเป็นเทศกาลงานลอยกระทงที่มีชื่อเสียงของจังหวัดขอนแก่นโดยปีนี้จัดภายใต้แนวคิดวิถีแห่งอีสานสีฐานมูเตลูจัดกิจกรรมต่อเนื่องถึงสามวันตั้งแต่วันที่ สิบสาม พฤศจิกายนที่ผ่านมาโดยตลอด สอง คืนมีประชาชนในพื้นที่และนักศึกษาจำนวนมากเดินทางมาร่วมสืบสานประเพณีลอยกระทงโดยเฉพาะไฮไลท์ในทุกวันช่วงเย็นจะพบกับกิจกรรมเดินขบวนพาเหรดซึ่งในค่ำวันนี้จะเป็นขบวนพาเหรดแห่กระทงจากนักศึกษาทุกคณะเพื่อทำการประกวดจากนั้นจะมีพิธีเปิดกิจกรรมประเพณีลอยกระทงอย่างเป็นทางการโดยผู้ว่าราชการจังหวัดขอนแก่นและมีกิจกรรมแสดงมากมายทั้งการประกวดนางนพมาศและการประกวด Miss เค เค ยู Angel ซึ่งมีเวทีหลักในการจัดกิจกรรมถึงสี่เวทีทั้งการฉายหนังกลางแปลงโซนร้านค้าอาหารรวมไปถึงบึงหนองน้ำขนาดใหญ่ทั้งนี้เทศกาลงานลอยกระทงในปีนี้มีแนวคิดคือวิถีแห่งอีสานสี่ฐานมูเตลูจากกระแสการท่องเที่ยวเชิงศรัทธาที่สร้างมูลค่าทางเศรษฐกิจให้เติบโตโดยมุ่งนำเสนอวัฒนธรรมอีสานและความเชื่อพุทธพราหมณ์ผีในรูปแบบร่วมสมัยสร้างสรรค์กิจกรรมผสมผสานระหว่างประเพณีดั้งเดิมกับความทันสมัยเพื่อสืบสานและให้ต่อยอดมรดกทางวัฒนธรรมให้คงอยู่คู่สังคมไทยต่อไปผ่านการออกแบบประดับประดาตกแต่งขบวนพาเหรดเช่นผีบักหวดสร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับผู้ที่พบเห็นทีมข่าวได้พูดคุยกับน้องๆนักศึกษาที่แต่งตัวเป็นผีที่จัดแสดงบริเวณหอศิลป์เที่ยงคืนเป็นการแสดงของคนอีสานเช่นการเรียกขวัญผ่านสายใยจิตวิญญาณเป็นกิจกรรมของนักศึกษาและนักเรียนที่กำลังซ้อมเพื่อเตรียมต้อนรับนักท่องเที่ยวในค่ำคืนนี้
ถ้าเกิดเข้ามาในตรงนี้นะคะ เราก็จะได้ชมการแสดงค่ะ ที่เป็นการแสดงของทั้งนักศึกษาและนักเรียนของเรานะคะ ที่อยู่ในรอบรั้วมขของเรานั่นเองค่ะ แน่นอนนะคะว่ามาปุ๊บเราก็จะเจอกับเหล่าศิลปะของมนุษย์ที่เราได้ทำการแสดงให้ผู้ชมได้ชมกันค่ะ
นอกจากนี้ทางมหาวิทยาลัยขอนแก่นได้เนรมิตทิวโคมไฟกว่า หนึ่งหมื่นหกพัน ดวง ถูกสร้างสรรค์ขึ้นมาโดยฝีมือจากนักศึกษาและบุคลากรของมหาวิทยาลัยนำมาประดับตกแต่งอย่างสวยงาม รวมถึงประทีปกระทงบกกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน ดวง กระทงน้ำพุยักษ์วิมานนคราช สิบห้า เมตร และเรือไฟขนาด สามสิบ เมตร สร้างความตื่นตาตื่นใจให้กับประชาชนและนักท่องเที่ยวที่เข้ามาชมงาน ต่างเก็บภาพเป็นที่ระลึก ครับอยากเชิญเพื่อนๆที่อยู่ใกล้กับมหาวิทยาลัยขอนแก่นมาร่วมสืบสานประเพณีงานลอยกระทงที่บึงสีฐานจังหวัดขอนแก่นครับและหากเพื่อนๆไม่สามารถเดินทางมาชมความสวยงามได้ สามารถติดตามรับชมรายงานในช่วงข่าวภาคค่ำสำนักข่าวไทยในเวลา สิบเก้านาฬิกาครับ และนี่เป็นบรรยากาศล่าสุดจากจังหวัดขอนแก่นครับ คุณกำภูคุณรัชนีครับ
โอ
โอ้โห้
ยขอบคุณหลายๆงามครับพี่น้อง
โอ้ยอยากไป เนาะ
งามอีหลีอันนี้น่าสนใจนะ
คือ ไม่แพ้
ประเด็น
ไม่แพ้เชียงใหม่นะเทียนว่านะ
ประเด็นของน้องสิทธิกรที่เขารายงานมาแล้วก็ที่เขาจัดที่เชียงใหม่เนี่ยนะครับ
อ่าอ่าที่ขอนแก่นค่ะ
อะไรนะฮะ ที่ขอนแก่นใช่ไหม
ค่ะ
ที่บอกว่ามีมูเตลูนะฮะ
อืม
ก็คืออย่างที่ผมบอกไปนะครับว่าดั้งเดิมจริงๆก็คือบูชาพระพุทธเจ้า
อืม
บูชาสักการะรอยพระพุทธบาท
ค่ะ
แต่ด้วยความที่ก่อนหน้าที่พระพุทธศาสนาจะเข้ามาประเทศไทยเนี่ย
ค่ะ
ประเทศไทยเราสมัยนู้นดั้งเดิมนะ
ค่ะ
ก็มีลัทธิ มีความเชื่อนับถือเกี่ยวกับเรื่องผี
อ
นะครับเราก็มีความเชื่อเรื่องผีมาตั้งแต่โบราณโบราณ
ืม ค่ะ
นะครับความเชื่อเรื่องพระแม่คงคาพระแม่ธรณี
อ่า มีมี
แม่ย่านู่นย่านี่
ค่ะใช่ มันก็มีศาลปู่ตาอ่า
นะครับ แม่ย่าตะเคียน นาย่าตะเคียนทอง
ค่ะ
สบายทองทั้งหลายทั้งปวงนี่คือความเชื่อดั้งเดิมที่มาจากความเชื่อเรื่องผีทั้งนั้นื
อ ม
นะครับแล้วก็มาผสมผสานกับพุทธนะฮะ
ค่ะ
ที่นี่เขาก็เลยจัดปนปนไปเลยแต่ก็เข้าใจว่าทุกคนก็จะจะรู้แหละจะเข้าใจได้นะครับ
นะ ค่ะ ค่ะนะคะอ่ะเดี๋ยวลงใต้หน่อย